ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณนพดลครับคุณนพดลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นพดลเล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ก็สองปีฮะ
สองปีสม่ำเสมอไหม
สองปี ก็ช่วงแรกก็ออกบ่อย แต่ตอนนี้ก็ต้องซาลงนิดนึงก็เดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง
ส่วนใหญ่ตอนนี้แข่งอย่างเดียวแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยไปออกแล้วไม่ค่อย
ไปแข่งเลยไปถึงไปแข่ง
ไปแข่งเลยฮะแข่งก็คือที่ไหนมีคือพรรคพวกเขาก็แข่งแล้วก็ไปพวกของธนาคารบ้างของตำรวจบ้างหรือว่าของที่อื่นคือการแข่งมันก็จะดีอย่างคือวัดใจไปเลยคือถ้าเราไปตีเองเล่นเนี่ยเสียตังค์แล้วแต่ไม่ค่อยรู้
จัด อ๋อโอเค อ๋อ โอเค อ่า
feel
โอเค
แต่ถ้าเล่นในกฎกติกาจริงๆเนี่ยมันมันกดดันด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
อ่า อ่านี่เขาเรียกนักนักกอล์ฟสมัครเล่นอาชีพ คือยังไปสมัครเล่นแต่แข่งตลอด
แข่งตลอด
โอเคนะครับแต่ว่ามาวันนี้แสดงว่าไปแข่งแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเลยไง
ก็ก็จริงๆผมอายุขนาดนี้ผมก็ตั้งไว้แค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบแต่ตอนนี้ก็คือมันจะได้ประมาณสี่สิบแปดถึงห้าสิบสองหรือห้าสิบสาม
อ่าฮะ โอเค โอเคโอเค อ่าฮะสกอร์ใช่ไหม
ของ ครับสกอร์
โอเคครับ ปัญหาคือเท่าไหร่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถ้าไอ้ตรงนี้มันแก้ได้น่าจะดีกว่านี้
ปัญหาคือ อืมก็คือลักษณะว่าออกหัวไม้
อ่าฮะ
มันไม่ไม่ไม่ได้เอเวอเรสต์เท่าที่ควรแล้วก็ระยะจะสั้นกว่ากว่าคนที่
โอเค
เขาอายุเยอะกว่าเราเนี่ยเราแข็งแรงกว่าหรือเราดูแข็งแรงกว่าที่เราตีได้น้อยระยะน้อยกว่าเขา
อ่าฮะ อ่า อ่า โอเค
มันไม่สม่ำเสมอในส่วนตรงนี้
โอเคก็คือระยะของ driver ไม่ค่อยดีแล้วทิศทางเป็นไงบ้าง
สั้นสั้นระยะสั้น ทิศทางก็แล้วแต่จังหวะและทิศลม
ลม <laughs> โอเค
ทิศทางลม
ลมไม่ใช่อุปสรรคแต่ลมเป็นหายนะ
ก็ก็แล้วแต่ช่วงนะฮะแล้วแต่จังหวะเข้าฮะ
แล้วแต่ช่วง โอเค มา
แล้วแต่จังหวะเข้า
เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่า driver ทำยังไงถึงจะตีให้มันสม่ำเสมอกว่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ
ครับอ่าใช่ ครับ
ปัญหาที่ทำให้คุณนพดลนั้นตีหัวไม้หนึ่งไม่สม่ำเสมอก็เพราะว่าตำแหน่งลูกที่วางไว้ค่อนมาทางเท้าขวามากเกินไปจึงทำให้ในช่วงของการ downswing นั้นต้องรีบปล่อยไม้เพื่อที่จะ square หน้าไม้ทำให้การตีนั้นไม่เสถียรและไม่สม่ำเสมอครับ ปัญหาคุณนพดลนะครับคือจริงๆแล้วมันมันเริ่มเรื่องราวมันเริ่มมาจริงๆแล้วคือแค่ตัวตำแหน่งลูกแหละเรื่องราวที่แท้จริงของมันเนี่ยคือตำแหน่งลูกที่เราวางไว้สำหรับผมไว้หนึ่งนะครับคือที่คุณนพดลวางอยู่ คือมันขวากว่าที่มันควรจะเป็น นะครับมันขวามากระทั่งว่าขวา โดยที่อยู่ ก่อนจุดต่ำสุดด้วยซ้ำ นะครับ กลับไปถึงตรงนั้นนะครับเอาเป็นว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนก่อนจุดต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณสองนิ้วจากส้นเท้าซ้าย ซึ่งโดยปกติเวลาเราวางหัวไม้หนึ่งที่ถูกต้องแล้วจะอยู่ที่ประมาณส้นเท้าซ้าย เพื่อให้มุมของหัวไม้หนึ่งนั้นเป็นมุมที่เหิน
เสย
ลงมาที่จุดต่ำสุดแล้วก็เหินนะครับตอนนี้ที่คุณนพดลวางไว้อยู่ก็คือว่า จุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ก่อนจุดต่ำสุดเล็กน้อย ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าถ้าตีแบบอย่างอื่นปกติตีถูกต้องทุกอย่าง ลงมาจะเป็นมุมที่อัด และเกิดอาการลอดลูกได้ง่ายเพราะดูรอยมีหลายอันเหมือนกัน
อืม
อยู่ด้านบนนะครับก็คือเป็นการตีหน้าที่มุมที่อัดอยู่แล้วก็ลงมาลอด นะครับ เสร็จปั๊บ พอมันรอดมากๆไม่เอาละ ทำยังไงเพราะรู้อยู่แล้วว่าหัวไม้หนึ่งมันต้องมุมเสยเขาปรับของเขาเองนะเราบางทีเราไม่รู้หรอกแต่เขารู้ว่าถ้ามันอย่างเงี้ยแล้วมันจะดีก็คือว่าเกิดอาการว่า ลงมาปั๊บ ก็ต้องรีบปล่อย ปล่อยเพื่อให้ไม้สามารถจะเสยได้ ก่อนเข้า Impact
ปะทะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อปล่อยก่อนสิ่งที่หายไปก็คือ
แรง
แรงเพราะว่าเรากำลังดีดไปก่อน นะครับเมื่อดีดไปก่อนปั๊บ แรงหรือความเร็วสูงสุดที่ควรจะเกิดขึ้นที่ลูกก็กลายเป็นไปเกิดขึ้นก่อน เข้า Impact แบบงัดๆอย่างนี้ปั๊บด้วยขวาที่แรงอย่างนี้ปั๊บทิศทางคุมไม่ได้อีก นึกภาพออก
อืม
นะครับเพราะอะไรก็ตามที่มวลอยู่ข้างหน้าแล้วเราอยู่ข้างหลังเนี่ยแรงอยู่ข้างหลังมวลเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรหรอก โดยปกติก็คือถ้านับแรงอยู่หน้ามวลอย่างเงี้ยมันจะเสถียรหน่อยแต่ว่าผมไม่หนึ่งพอปั๊บถ้าเกิดตำแหน่งลูกถูกเขาจะเปี้ยงจังหวะเสยพอดีมันจะพอดีกัน
ครับ
นับไม้เอ่อไม้กับมือมันจะพอดีพอดีกัน โอเคเพราะนั้นอันดับที่หนึ่งปรับก่อนนะครับตำแหน่งลูกขอเปลี่ยนก่อนเพราะถ้าไม่เปลี่ยนสงสัยจะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งลูกได้ปั๊บ นั่นคือส่วนที่ จะเป็นตัวกำหนดว่าต่อไปนี้ถ้าเราดีดก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีจำไว้คือ top แป๊กเลยนะครับมันไม่ได้แป๊กแบบลงมาแป๊กนี้นะคือเราดีดไปก่อนของเดิมแต่ลูกตำแหน่งเขาเปลี่ยนไปแล้วถ้าของเดิมลูกอยู่ตรงนี้ก็โดนพอดีพอดีตอนนี้ลูกเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ไป
ครับ อยู่หัวลูก
top แบบนี้
อืม
หรือ miss เลยเป็นไปได้มีโอกาส
หนึ่ง
นะครับ เสร็จปั๊บเอาละปล่อยก่อนไม่ได้ทำยังไงถึงมันถึงจะมาดีดตรงลูกได้ keyword คือ grip ต้อง
เบา
เบา นะครับ grip ต้องเบาเพราะถ้าแรงและแน่นจะมีแต่คลายตอนลงอย่างเดียว นะครับคราวนี้เมื่อ grip เบาแล้วให้นึกถึงจังหวะด้วย นะครับให้นึกถึงจังหวะด้วยเพราะว่าบางสำหรับคนที่ต้องการตีระยะ driver ให้ได้ระยะเนี่ยบางทีจะเกิดอาการเข็นอ่ะจะออกกำลังจากข้างบนขึ้นมา
อืม ครับ
สวิงที่ดี นะครับให้เริ่มลงอย่างช้าๆนะนะครับลองนึกถึงภาพจังหวะสวิงนะ ลงช้าแล้วค่อยมาเร็ว บวกกับ grip ที่เบาจะทำให้ตรงเนี้ย นะครับลงอย่างช้าแล้วมานะครับ grip เบาเนี่ยจะทำให้มุมเนี่ยมันรักษาไว้ได้นาน แต่ถ้าเราพยายามจะตีจากข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็นการดีดนะครับดีดไปก่อน ปั๊บเบาช้าๆแล้วค่อยสะบัด เพราะว่าเวลาเรามา grip เบามันสะบัดได้ง่าย นะเพราะว่ามันไม่มีความเกร็งแต่ถ้าเรามีความเกร็งอยู่จะสะบัดจะทำอะไรมันทำได้ยาก speed มันก็จะหาย
หาย
จังหวะดีดก็ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะให้คุณนพดลทำก็คือหนึ่งปรับตำแหน่งลูกให้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องเสีย จับ grip ให้เบาลง ให้เริ่มลง downswing อย่างช้าๆก่อน แล้วค่อยรอจังหวะสะบัดอีกทีหนึ่งตอน Impact เท่านั้น
อืม
ก็จะได้
ระยะ
ระยะที่ดีขึ้น และทิศทางก็น่าจะควบคุมได้ง่ายขึ้น
ได้ง่าย
ของเราถ้าชอบ fade ไม่อยากดัดก็ไม่เป็นไรก็ตี fade เล็กน้อยไปปล่อยเขาจะมี fade มี fade ก็ตีไปนะพอหลังๆเดี๋ยวนี้โปรเขาก็ตี
อืม
fade กันพอเดี๋ยวนี้ระยะทางไม่ค่อยมีปัญหาสมัยก่อนเขาให้ตี
อืม
draw เพราะว่าระยะทางต้องการระยะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์เขาก็สร้างมาเพื่อพัฒนาให้มันตีได้ระยะไกลอยู่แล้วเพราะนั้นโปรหลังๆนี่ตี
พัฒนา
fade เพื่อให้ตกหยุดนะ
อืม
อ่านั้นเราก็ fade แล้วเราไปไม่เป็นไร
ครับ
นะครับแต่ปรับตำแหน่งลูกนะครับปรับจังหวะหน่อยว่าลงอย่างช้าๆนะไม่ต้องรีบเข็นนะแล้วก็ grip ให้เบาซะหาจังหวะดีให้ถูกก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้เวลาคุณนพดลซ้อมเล็กน้อยครับเดี๋ยวดูซิว่าตีไกลขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ หลังจากปรับตำแหน่งลูกให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมก็จะทำให้คุณนพดลนั้นต้องโฮไม้ให้นานขึ้นนะครับการปล่อยไม้ก็จะทำได้ช้าลงซึ่งจะส่งผลให้เกิดการ Impact ที่แน่นอนกว่าก็จะทำให้ผลของการตีนั้นสม่ำเสมอขึ้นครับ อ่า เสียงเสริงเริ่มดัง สนั่นหวั่นไหวโอ้ข้ามไปนู่นเลย ไม่พอได้นะ ฮะ
น่าจะได้
เริ่มรู้สึก แล้ว keyword จริงๆคือ grip เบาถูกไหม
กิฟเบา
นะครับสุดท้ายแล้วไปจบอยู่ตรง grip เบาแล้วแหละที่จะเอาระยะจะเอาความเสถียรของลูกเนี่ย
อ่าใช่
เพราะถ้าเกร็งมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับคนเราถ้าทำอะไรด้วยความเกร็งล็อกหมดทุกอย่างเหมือนเราเราเราจะเดินเนี่ยเดินด้วยความเกร็งเนี่ย
ล็อก ล็อก
มันทำอะไรได้ไม่คล่องแคล่วอยู่แล้ว นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนพดลนะครับที่อุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญให้รายการนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นแล้วก็อาจจะไปปฏิบัติตาม
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ
กรณีที่มีความผิดพลาดเหมือนกับเรา
ครับ
นะครับ ก็นอกเหนือจากการขอบคุณนะครับก็จะมีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากปิงอันนี้มอบไว้ให้ด้วย
ครับขอบคุณครับ ครับผม
นะครับขอบคุณนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ Swing Clinic และพบกันใหม่คราวหน้าครับ